มีรถครอบครัวประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวามาฝาก 1 คันนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายกับ Honda Freed นะครับ คันนี้เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ตัวท็อปปี 2010 นะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับสำหรับคันนี้เครื่อง 1,500 นะครับกับ Honda Freed นะครับ เน้นอำนวยความสะดวกเดินทางนะครับ เครื่อง 1,500 ไปได้หลายคน ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ รับส่งน้องๆหนูๆรับส่งคุณพ่อคุณแม่นะครับ นี่เลยครับภายในสวยนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS นะครับ ใครสนใจอยากได้รถครอบครัวนะครับ 249,000 บาทนะครับ ผ่อน 5,000 ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ สไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ นี่นะครับ น้องๆหนูๆนั่งได้สบายแน่นอนนะครับ รับส่งไปโรงเรียน รับส่งคุณพ่อคุณแม่ไป หาหมอก็สบายครับ ขึ้นง่ายลงง่ายครับ เน้นใช้งานนะครับ อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้หลายคน เป็นรถครอบครัวนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เย็นทั่วถึงนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆ ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะเลยนะครับ ใครอยากได้รูปเพิ่ม แอดไลน์ติดต่อมาเลยนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้เลยครับ ขึ้นง่ายๆ ลงสบาย ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ รถอยู่มินบุรี รถสภาพดูแลดีมากๆนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้เช็คศูนย์ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะเลยนะครับ ใช้งานไปแล้วโดยประมาณ 300,000 กิโลเมตรนะครับ แต่เกียร์เครื่องยนต์ยังสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูแลศูนย์ตลอดนะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้เลยครับ อีก 10,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ ติดจอมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ รถครอบครัวราคา 200,000 กลางๆนะครับ เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ๆไปได้ทั้งบ้านนะครับ ขับง่ายๆนะครับ เน้นประหยัดน้ำมันด้วยครับ เพราะเป็นเครื่อง 1,500 นะครับ ครอบครัวไหนนะครับที่กำลังเลงหารถครอบครัวใช้งานนะครับ ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ สภาพงามมากๆนะครับ ไม่เคยชนนะครับ ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ มาลองขับ รับรองได้ขับกลับแน่นอนนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย 249,000 บาทผ่อน 5,000 ต้นๆ ผ่อนได้ 6 ปี เครดิตดีออกรถ0บาท ขอรูปติดต่อไลน์มาได้เลย